มากินอาหารเมนูแปลกกันต่อที่ฟังชื่อแล้วเนี่ยไม่คิดว่าน่าจะมารวมกันได้ครับกับคุกกี้กุ้งแห้งที่เขาไม่เน้นความหวานนะครับแต่ว่ามีความหอมอร่อยแล้วก็สนับสนุนสินค้าประมงพื้นบ้านที่จังหวัดตรังส่วนที่สตูลนะครับมีกาแฟต้มยำนะครับรสชาติกลมกล่อมซะด้วยครับเป็นเมนูสุขภาพอีกแห่งนะครับที่ใช้กาแฟคั่วมือของวิสาหกิจชุมชนด้วยครับ ต้มยำกับกาแฟคุณผู้ชมไปด้วยกันได้จริงๆนะครับด้วยการนำสมุนไพรไทยทั้งตะไคร้ข่ามะนาวใบมะกรูดโขลกรวมกันนะครับแล้วก็เอาส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยใส่น้ำแข็งนิดหน่อยแล้วก็ใส่แก้วเช็คแล้วก็นำมากรองพอได้น้ำเบสของต้มยำสมุนไพรแล้วนะครับก็เทลงใส่แก้วที่มีน้ำแข็งจากนั้นก็เอากาแฟโรบัสต้าที่ผ่านการคั่วมือกลั่นออกมาแล้วเนี่ยเทตามลงไปครับแล้วก็ตกแต่งด้วยใบมะกรูดแล้วก็พริกสดเพิ่มความสวยงามพร้อมเสิร์ฟนะครับราคาแก้วละ 65 บาท นี่เป็นการต่อยอดจากกาแฟพันธุ์โรบัสต้าที่ดีที่สุดอีกแห่งจากแหล่งปลูกของจังหวัดสตูลนะครับอยู่ที่วิสาหกิจชุมชนซาตูลนวัตวิถีคนสตูลภายใต้แบรนด์โกปิกูกาแฟคั่วมือซึ่งเขาภูมิใจนำเสนอเมนูสุขภาพสำหรับคอกาแฟแล้วก็คนที่รักและชื่นชอบในเมล็ดพันธุ์กาแฟโรบัสต้ากับเมนูต้มยำกาแฟโรบัสต้า ก็ออกมาแล้วได้รสชาติที่ลงตัวแล้วก็กลมกล่อมนะครับแม้ว่าส่วนผสมอาจจะดูแปลกตาแต่ว่าก็ได้รสชาติของสมุนไพรไทยอย่างข่าตะไคร้ที่เด่นขึ้นมาเลยครับแล้วก็มีความเผ็ดนิดๆและนอกจากเมนูต้มยำกาแฟโรบัสต้าแล้วนะครับก็มีเมนูกาแฟอื่นๆอีกมากกว่า
เพราะว่าอยากจะให้กาแฟที่มันเป็น texture ข้างบนเนี่ย มันคลุกเคล้ากันแล้วก็ ดื่มเลยครับ ดื่มเลยครับ ไม่อันตรายแน่นอนครับ อร่อย
20 เมนูรวมทั้งเมนูจำปาดะคอฟฟี่ผลไม้ GI พื้นถิ่นจังหวัดสตูลก็มีด้วยครับ
ด้วยบริบทของ กาแฟนะครับเราสามารถที่จะมา adapt apply กับ ทุกสิ่งทุกอย่างได้เลยนะครับก็จริงๆแล้วก็คือกาแฟต้มยำนะครับเขามีมา นานแล้วว่างั้นเถอะก็หลายๆพื้นที่เขาทำกาแฟกันก็เราก็เห็นว่าในบริบทของสวนของเราข้างหลังที่เราปลูกตะไคร้เองปลูกพริกปลูกมะกรูดเองนะครับก็เลยเอาผลผลิตนะครับจากเกษตรของเรานะครับที่เป็นเกษตรที่เราใช้คำว่าเกษตร ปลอดภัยดีกว่านะครับเอามาทำกาแฟด้วยก็นี่คือสิ่งที่เราอยากจะเอาสิ่งที่เรามีนะครับมาทำให้มันเกิดบริบทแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มครับผม
ร้านสตูลบัสคาเฟ่แอนด์แคมปิ้งนะครับตั้งอยู่ริมถนนยนตรการกำธรตำบลควนโดนอำเภอควนโดนจังหวัดสตูลเลย3แยกตลาดควนโดนซ้ายมือขาออกนอกเมืองร้านเปิดปกติในเวลา 11 โมงจนถึง 4 ทุ่มนะครับโทรไปอุดหนุนกัน 0843955667 ครับ ใช้กุ้งแห้งวัตถุดิบจากชาวประมงในพื้นที่จังหวัดตรังนะครับเอาไปปั่นแล้วก็คั่วให้หอมเลยครับพร้อมกับเตรียมส่วนผสมสำหรับทำคุกกี้ก็มีพวกเนยสดไข่ไก่แป้งอเนกประสงค์พริกไทยป่นทั่วไปครับเอาไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน พอตัวแป้งเข้ากันแล้วนะครับจากนั้นก็ตักตัวแป้งเนี่ยวางเรียงเป็นก้อนๆให้เท่าๆกันนะครับแล้วก็เอาส้อมเนี่ยมากดให้แบนแล้วจึงนำไปเข้าเตาอบลมร้อนนะครับทำแต่ละครั้งแบบนี้ได้คุกกี้ประมาณ40ชิ้นนี่เรียกว่าคุกกี้กุ้งแห้งครับได้รสชาติที่ลงตัวกินเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะมีรสชาติแบบคุกกี้จริงๆด้วยแต่จะเรียกกันว่าเป็นอาหารคาวจะดีกว่าเพราะว่ามีกลิ่นหอมจากกุ้งแห้งชัดเจนนะครับเป็นเมนูอยู่ที่ซอยกันตัง 24 เขตเทศบาลนครตรังถนนกันตังตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรังของนางสาวธิดารัตน์นุตาคมอายุ 53 ปีครับเป็นอดีตนักออกแบบดีไซน์ พี่เขาลาออกจากงานที่กรุงเทพมหานครนะครับกลับมาอยู่บ้านเกิดกับสามีซึ่งก็เป็นชาวจังหวัดตรังก็เลยเกิดความคิดนะครับว่าลองนำกุ้งแห้งเนี่ยมาทำเป็นขนมที่เป็นรสชาติแห่งความทรงจำทำให้นึกถึงในช่วงสมัยเด็กๆอีกครั้งนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้คุกกี้กุ้งแห้งหากินยากเหลือเกินครับ
เคยทานตั้งแต่เด็กๆ คือมันเป็นรสชาติแห่งความทรงจำอะไรเงี้ย แล้วก็ชอบกินแล้วก็ไม่หาทานไม่ค่อยได้ ใช่ค่ะ หาทานไม่ค่อยได้ ยิ่งเด็กยุคใหม่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยเขาจะรู้สึกเอ้ยมีด้วยเหรอ แต่ถ้ารุ่นแบบผู้ใหญ่หน่อยอ่ะเขาก็จะรู้ว่าเออมันเคยมีอะไรเงี้ยค่ะนี่ใช้กุ้งแห้งจากประมงเรือเล็กที่ เกาะสุกร แล้วก็ที่หาดสำราญที่หาดสำราญก็มีค่ะ พี่เคยไปเห็นที่เขาทำเมื่อเห็นมาเป็น10 ปีแล้วตั้งแต่ตอนมาใหม่ๆที่จะแบบเขาทำตากกันอยู่หน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางที่เขาก็บอกว่าตากกันในอวนเลยนะอะไรอย่างเงี้ยชาวประมงก็เป็นประมงเรือเล็ก แล้วก็ กลิ่นมันสะอาดแล้วก็ไม่เค็มเกินไป
จากนั้นนะครับก็เอาคุกกี้บรรจุถุงที่เก็บความกรอบให้คุกกี้อยู่ได้นานนะครับแล้วก็เอามาใส่ในแพคเกจจิ้งเป็นถุงกระดาษสวยๆดูเก๋ไก๋คลาสสิกแปลกใหม่ก็ทำให้นึกย้อนถึงในสมัยอดีตได้ดีทีเดียวครับขายราคาห่อละ 25 บาทมี 2 ชิ้นใหญ่ครับหรือว่าจะซื้อไปทั้งพวงซื้อไปเป็นของฝากก็เหมาะเอาไว้เก็บไว้ได้นานด้วยครับ ส่วนช่องทางการขายคุกกี้กุ้งแห้งแบบนี้ก็จะเน้นทางออนไลน์เป็นหลักนะครับคุณผู้ชมชื่อเพจพยูนพูนสุขนะครับหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ติดต่อถามกันได้ 081 333 9000 ครับ